แจ็คลุยหนังเรื่องที่ 2 ควบตำแหน่งโปรดิวเซอร์ผู้กำกับ ตลกพ่อลูกอ่อนแจ็ค-เฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์ขึ้นแท่นโปรดิวเซอร์และผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ในชีวิต อย่าง Food Truck รักลักหมูเด้ง เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของ 3 บริษัทได้แก่บริษัท แม็คโก กรุ๊ป ลิมิเต็ด จำกัด บริษัทคุณแม่แจ็คจำกัด โดยมีบริษัทฉายแสง แอดเวนเจอร์ จำกัดจัดจำหน่าย งานนี้ผู้กำกับแจ็ค-เฉลิมพลในฐานะกรรมการบริหารบริษัทคุณแม่แจ็คจำกัด และคุณชัยวัฒน์มิ่งไม้ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์จำกัดถือฤกษ์งามยามดี เวลา 8:49 น.ร่วมทำพิธีบวงสรวงณวัดชินวรารามวรวิหารปทุมธานี พร้อมเปิดตัวนักแสดงระดับซุปตาร์ได้แก่มาริโอ เมาเลอร์ แจ๊สชวนชื่น มัมจกมกมาแสดงนำในหนังเรื่องนี้อีกด้วย
ครับผมก็เป็นโปรเจกต์นะครับคร่าวๆก่อนนะครับเป็นชื่อเรื่องว่า Food Truck รักหมูเด้งนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาในงานบวงสรวงครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นการรวมตัวนะครับผม ความตั้งใจของผมก็คือใช้สองมือครับก็คือไหว้พี่ๆนะครับ
อ้าวแสดงว่าเรื่องนี้ไม่มีคนได้ค่าตัวเลยเหรอ
ก็ได้ครับได้ครับได้
อ๋อ
เนี่ยได้เป็นค่าตัวครับ
ครับ
ผมได้เป็นขำ
โอ้ย
ขำละหมื่น
ขำละหมื่นครับ
10ขำได้แสนเนี่ย
โอ้
ถ้าหาหลายขำก็ได้หลายขำครับ
โอ
ขำละห้มื่นต้องทำให้ได้30ขำที่ได้300,000
ครับ
โหน้ำมันโจทย์ยากเลยดิ
ยากครับมันบอกว่าผมมีงบ10,000ขำละนะ
เอา
ก็ต้องทำให้ได้15ขำขึ้นแหละถึงจะคุ้ม
โอ้
แล้วมาที่วัดตอน6 โมงเช้าเลยเพราะว่าอะไรนะครับ
ไม่อยากอยู่บ้านครับ
เอา
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นนักมวยค่ายเกียรติบ้านช่องครับ
โอ้โหใกล้
พอมาชอบ
ครับ
เกลียดบ้านช่องอะไร
เกียนก็เลย
แจ็คค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะเรื่องนี้
ครับเป็น Food Truck รักหมูเด้งนะครับเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ road movie นะครับโดยมีคุณเอ็กซ์เพื่อนผมนะครับที่เคยทำแดงพระโขนงมานะครับแล้วก็รวมถึงได้พี่ๆนักแสดงโอ้โหแถวหน้าของเมืองไทยนะครับคุณมาริโอเมาเลอร์เป็นพระเอกนะครับแล้วก็คุณยูรินะครับเป็นนักแสดงที่เกาหลีนะครับผมซึ่งคุณยูริเนี่ยเราก็มีการ
ค่ะ
cast ตัวละครของนางเอกเนี่ยฮะที่ เป็นคนที่เคยมีทำงานในไทยมาแล้วนะครับแล้วก็เรียนที่มสวประสานมิตรแล้วก็รวมถึงเนี่ยเขาอะมีความเก่งภาษาไทยก็เลยเหมาะกับตัวละครที่เราไป cast มาแล้วก็ทีนี้ เขาติดภารกิจยังไม่ได้มาในครั้งนี้อะไรเงี้ยก็จะมีการเปิดตัวนะครับแล้วก็รวมถึงนักแสดงที่ผม ชอบมากๆก็คือพี่แจ๊สพี่หม่ำนะครับ ที่ทั้ง3คนเนี่ย จะมาในคาบของ บทที่แบบว่าเป็นพ่อคนแล้วตัวผมด้วยนะครับเล่นด้วยแล้วก็กำกับด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่า มันดูท้าทายดีกับโปรเจกต์นี้แล้วก็รวมถึงได้คุณบอลวิทยาทองยงที่แบบเป็นคนที่เริ่ม พาเข้าวงการแรกๆคือแฟนฉันนะครับก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบตั้งใจมากๆในปีนี้ที่เรารู้สึกว่าอยากจะมอบให้กับคนดูแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ย เอ้ยแจ๊ดหม่ำมาร่วมงานกับ พวกเราเป็นไงบ้างวะ
แค่นี้แล้ว
พอได้คิวก็ไม่นับถือเลย
ครับ
คุณยากบอกให้
เพราะว่าแจ๊ดหม่ำก็ดีหม่ำนี่ก็ปั้นมาจากแดงพระโขนง พี่หม่ำครับ
คราวนี้พี่แจ็คมาปั้นน้ำหม่ำต่อหรือเปล่าคะ
ครับ โอ้ยเขา
กำกับออนไลน์อีกวะเนี่ย
ไม่แล้วครับอันนี้มาไปทุกคิวครับน้ำหม่ำครับช่วยพูดด้วยหน่อยครับ
เหรอ
กำกับออนไลน์เป็นไงอ่ะ
แดงพระโขนงมันไม่มาสักวันเลย
แต่เรื่องนี้เป็นไงครับ
มาทุกวัน
มาทุกวัน
มาทุกวันครับ
มาทุกวัน
พี่หม่ำทำไมตอบตกลงเล่นคะเรื่องนี้ค่าตัวก็ไม่ได้นะตอบตกลงเล่นทำไม
ใครนะ ไม่ใช่หรอกเพราะเรามันเหมือนญาติคนหนึ่งนั่นแหละ ไอ้แจ็คแฟนฉันไม่ใช่ครอบครัวผม
นี่
อ้าวทำไมเป็นไร
มันเป็นคนที่ผมรักที่สุดครอบครัว
แล้วครอบครัวเราอ่ะ
อย่ายุ่งกับครอบครัวกู มึงมีหลายครั้งแล้วนะ
แจ๊คนะคะ
เขาก็เหมือนน้อง
เอาชีวิตจริงมาเล่นกันหรือเปล่า
ฮะ ไม่เอาน้องเขาก็บอกก่อนแหละก็น้องอ่ะบอกแล้วก็ต้องมาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมใช่เขาเข้าทางเมียด้วยไอ้นี่ฉลาด
เข้าทางเบียร์ครับทางเบียร์ครับ
ใช่ใช่ครับ
เข้าทางเมียมึงเลย
ใช่ ไม่ได้เข้าหา
อ๋อเหรอ
พี่แจ๊คทำไมถึงตอบเล่นเรื่องนี้คะ
กอดกันร้องไห้กับมาริโอ ใช่ครับก็มีกอดมีร้องไห้กับโอ้เพราะว่าไม่เคย part เบื้องหลังแบบเต็มๆเหมือนที่น้ำมันบอกปกติ ตอนแดงพระโขนงก็จะมีกำกับแบบไม่ได้บ่อยแต่อันนี้มันเรื่องนี้มันลงมาเต็มตัวมันทำทั้งแบบทุกกระบวนการจัดการทั้งหมดก็มีแบบร้องไห้โอ้แบบว่าโอ้เขาแบบเต็มที่มากกับพี่โชว์ผู้จัดการเขาครับแบบ เลยประทับใจก็เลยน้ำตาไหลว่าแบบว่าเพื่อนแบบให้คิวเพิ่มแล้วก็เพื่อนช่วยแล้วก็แบบเพื่อนไม่เพื่อนเอาเงิน แล้วก็พี่แจ๊สก็น่ารักน้ำหม่ำก็น่ารักทุกกระบวนการของการทำงานของผมแล้วก็เอ็กซ์แล้วก็พี่บอลเนี่ยก็มีการกระจายไปนะฮะมันเป็นโปรเจกต์ที่เราไม่ได้เป็น จอยเวนเจอร์กับค่ายใหญ่ๆแต่มันเป็นการเหมือนแบบเป็นสตูดิโอที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองทำอะไรแบบนี้แล้วก็ผมเชื่อว่า หนังทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะฮะมันอยู่ที่ว่าหนึ่งเรามีการเตรียมงานของทีมบทนะครับทีมบทก็ได้ บุญจากเคยเล่นแฟนฉันก็ให้พี่ๆเขาช่วยเขียนแล้วก็แก้แล้วก็เอาไปให้นักแสดงอ่านซึ่งทางพี่ๆเขาก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
ก็ตั้งแต่บทแล้วครับแจ็คก็ส่งมาก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายตัวเราเองครับก็เป็นบทที่ character นี้ก็ไม่เคยรับมาก่อนครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับทั้งพี่หม่ำพี่แจ๊ดด้วยครับกับแจ็คด้วย ก็ตื่นเต้นครับเป็นโปรเจกต์ที่ผมก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับของเพื่อนแล้วก็พี่ๆที่เราชื่นชอบด้วยครับ
มั่นใจในตัวเพื่อนมาก
ผมมั่นใจนะครับ มั่นใจครับก็รู้สึกแจ็คเขาตั้งใจทุกกระบวนการเลยครับก็เห็นความตั้งใจของเขาครับ
ก็บอกเลยว่า น้องเราก็สนิทกันอยู่แล้วอะก็คือมันก็แล้วน้องเขาตั้งใจด้วย บทเบิดอะไรคือ มันเป็นภาพยนตร์จริงๆไม่ใช่แค่มากันแบบไอ้พี่มาเล่นกับผมหน่อยฟุ้ง
แค่พูดเราก็อยากมาเล่นมาช่วยมันอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เราก็
น้ำมันกับพี่แจ๊สพี่โอฝากเลยครับ
แจ๊สพี่โอค่ะ
เดือนสิงหาครับวันแม่ครับ Food Truck ครับรักหมูเด้ง
น้อยมาก ไม่มีอะไรน้อยกว่านี้ ก็ฝากความตั้งใจของน้องด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ จะออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยครับ Food Truck รักหมูเด้งครับก็โอเชื่อว่าทุกคน ทีมงานตั้งใจกันมากๆครับก็อยากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับโอก็เต็มที่แน่นอนฝากไปด้วยครับ
ก็ฝากหนังเรื่องนี้ครับก็ขนาดสัมภาษณ์ยังสนุกขนาดนี้หนังน่าจะ
25 ล้าน US เหรียญ
เป็นเท่าไหร่
เอาเท่านี้
เป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่ครับ
เอาก็บวกไปดิ34ก็บวกว่าตกเลขไง ก็บวกไปดิ25 ล้าน US
ร้อยล้านร้อยล้าน
ร้อยบ้าเลยล่ะ
พันล้านพันล้าน
ล้านหนึ่งก็34แล้ว มึงไม่รู้ดัชนีอะไร
แล้วแต่มาวัดเช้าเพราะว่าเครียดที่บ้าน
เครียดเรื่องที่บ้านครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรา
ฝากพี่ๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
แล้วหลังจากนี้แจ็คจะเปลี่ยนชื่อจากแจ็คแฟนฉันแจ็คพุทธะ
แจ็ค ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ